ถ้าเธอมีอ่ะ ฉันก็มี กับกระเป๋าแบรนด์ไทยสุดฮิตอย่าง GENTLEWOMAN ที่ไม่ว่าจะไปไหน ก็เห็นคนสะพายชนช็อปกันไปหมด เรียกว่าวันวันๆหนึ่งต้องมีสาวๆ ไม่ต่ำกว่า สาม คนแหละครับ ที่ใช้กระเป๋า Gentle ให้เราเห็นจนชินตา และสิ่งนี้คือเคล็ดลับการตลาดของแบรนด์ที่ดึงดูดให้เราอยากช็อปแบบเนียนๆ ด้วยกลยุทธ์ Word of Mouth บอกปากต่อปากที่เนียนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลูกค้า ให้ชินตากับโลโก้อันใหญ่บิ๊กเบิ้มที่โผล่ไปทุกที่ จนต้องวิ่งเข้าช็อปไปซื้อมาใช้ตาม แล้วยังต่อยอดจากกระเป๋ามาเป็นเสื้อผ้ากระติกน้ำรองเท้า และแตกลายเป็นแฟชั่นเด็กกับเครื่องประดับที่ขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นอีก แถมชียังมีลูกเล่นใหม่ๆมาเสิร์ฟแบบไม่พัก ทั้งไป collab กับแบรนด์ดังอื่นๆ อย่างหมีเนยบัตเตอร์แบร์หรือจะแบรนด์เกาหลีสุด cute อย่าง Wiggle Wiggle สร้างปรากฏการณ์คนต่อแถวซื้อห้างแตกถล่มทลายจน F แทบไม่ทัน เรียกได้ว่า GENTLEWOMAN รู้จักจุดเด่นและเข้าใจลูกค้าเป็นอย่างดี แล้วยังโปรโมทได้อย่างปัง ทั้งใช้อินฟลูเอนเซอร์และดีไซน์ product ที่จึ้งจับใจจู การตลาดปังแถมราคาดีขนาดนี้ จะดังเป็นพลุแตกจนขยายไปถึง สิบสี่ สาขา ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจกันเลยทีเดียวเลิศเกินคุณนะ